ตำนานเสือดำเงาแห่งความยุติธรรมป่าไร่อ้อยและศรัทธาที่ไม่มีวันตาย ในยุคที่กฎหมายคือของคนรวยเสือดำคือความยุติธรรมของคนจน ปฐมบทแห่งเงาดำ นานมาแล้วณบ้านดอนมะเกลือกลางป่าอ้อยของสุพรรณบุรีชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นเขาชื่อดำ บุตรกำนันเป็นคนที่สี่จากพี่น้อง8คนโตขึ้นมาท่ามกลางฝุ่นดินลมทุ่งและเสียงควายไถนาแต่โลกของเขาไม่เคยยุติธรรม เมื่อบ้านถูกปล้นแม่ต้องหลบอยู่ใต้ถุนบ้านทั้งคืนและเจ้าหน้าที่รัฐไม่เคยช่วยอะไรความเจ็บปวดนั้นฝังรากลึกในใจของชายหนุ่มและในวันหนึ่งเขาจึงตัดสินใจหยิบปืนแทนคันไถ เส้นทางโจรผู้ไม่เคยซ่อนหน้า หลังบวชเรียนและออกจากผ้าเหลืองเขาเข้าร่วมกับจอมโจร เสือพรหมก่อนจะรวมพลตั้ง ซุ้มเสือดำที่ป่าไร่อ้อยใกล้วัดขวางเวฬุวันชื่อเสียงของเขากระจายไปทั่วภาคกลาง แต่เสือดำมิใช่โจรธรรมดาเขาคือโจรที่ชาวบ้านรักผู้แจ้งล่วงหน้าก่อนปล้นผู้ไม่แตะผู้หญิงไม่ทำร้ายผู้ยอมจำนนและไม่แตะโรงสีตลาด วัด ชาวบ้านกล่าวขานว่าเขาคือสุภาพบุรุษเสือดำผู้ใส่ชุดดำถือปืนคู่และทวงคืนทรัพย์สินที่เคยถูกปล้นไปจากประชาชน กฎเหล็กของซุ้มเสือดำ 1. ห้ามแตะผู้หญิงในหมู่บ้าน 2. ห้ามปล้นตลาดสดวัดโรงสี 3. ห้ามทำร้ายเจ้าทรัพย์เว้นแต่สู้ก่อน 4. แบ่งทรัพย์เป็น5ส่วน เลี้ยงกลุ่ม ค่ากระสุน คนจน โรงเรียน วัด 5. ฝ่าฝืนประหารชีวิต ศรัทธาเหนือกระสุน เสือดำไม่ได้แค่ถือปืนแต่ถือธรรมะและคาถาศรัทธาต่อพระเครื่องของเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงทำให้เขาเป็นที่เลื่องลือว่ามีวิชาอาคมคาถาคงกระพันเสกกระสุนไม่ให้โดนตัวและสามารถหายตัวได้ในป่า เกจิอาจารย์ที่เสือดำศรัทธา หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพผู้เรืองวิชาเสกของและคงกระพันเสือดำพกพระหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกติดตัวเสมอเชื่อกันว่าเป็นเหตุให้รอดชีวิตจากดวลปืนหลายครั้ง หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม เจ้าตำรับคาถานะมหาอุดและยันตรีนิสิงเหที่เสือดำเขียนใส่ผ้าดำพันอกไว้ก่อนออกปล้น หลวงพ่อทอบวัดชนแดน เสือดำเคยเล่าว่าได้ผ้ายันร่มโพจากหลวงพ่อทอบและติดไว้ใต้หมอนตลอดทุกคืน หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เคยได้เหรียญรุ่นแรกจากชาวบ้านคนหนึ่งเสือดำให้ความเคารพอย่างสูง ของขลังที่เสือดำพกติดตัว พระหลวงพ่อเดิมพิมพ์ขี่เสือ เชื่อว่าเป็นประที่ช่วยแคล้วคลาดกระสุนได้จริง ตะกรุดหลวงพ่อกวย3 ดอก ร้อยไว้ที่เข็มขัดหนังเสือดำถือเป็นเสมือนเกราะคุ้มภัย ผ้ายันมหาอุด เขียนด้วยเลือดไก่พันอกซ้ายไว้ทุกครั้งก่อนออกปล้น มีดหมอหลวงพ่อเดิมสำหรับสะเดาะเคราะห์และลงหน้าปัดตลบ สีผึ้งเมตตามหานิยม ธาตุมูกและปากก่อนเจรจากับเจ้าทรัพย์เชื่อว่าไม่มีใครกล้าขัดขืน ตำนานเรื่องเล่าและเหตุการณ์ศักดิ์ปล้นโกดังเศรษฐีแจกข้าวให้5 หมู่บ้านทิ้งข้อความว่า ข้าวนี้เคยถูกปล้นไปจากชาวบ้านมาก่อน ตัดไม้สร้างบ้านให้คนยากไร้แจกวัวให้ครอบครัวละคู่ เคยปรากฏตัวหน้าวัดกลางคืนพร้อมพระพุทธรูปโดยไม่มีใครรู้ว่าใครนำมา ชาวบ้านเชื่อว่า เสือดำมาเพื่อช่วยไม่ใช่เพื่อทำร้าย บางบ้านวางห่อข้าวไว้หน้าบ้านทุกคืนฝน การเผชิญหน้ากับขุนพันธ์ เมื่อรัฐเริ่มปราบโจรขุนพันธรักษ์ราชเดชมือปราบผู้มีวิชามาดวลกับเสือดำที่ชัยนาทไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเพราะทั้งคู่มีคาถา จนขุนพันเอ่ยว่าเจ้าหยุดข้าจะถอนหมายจับทั้งหมด เสือดำนิ่งคิดอยู่3 วันแล้วกล่าวกับลูกน้องว่าเราปล้นมา20 ปีไม่มีอะไรดีขึ้นถึงเวลาวางปืนแล้ว จากเสือสู่พระ เขาวางปืนแล้วบวชด้วยแรงศรัทธากลายเป็นหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรเจ้าอาวาสวัดศรีนวลธรรมวินผู้เปลี่ยนตนจากโจรเป็นนักพัฒนา สร้างโรงเรียนวัดและโรงพยาบาลสมุนไพรในชื่อของตนและมรณภาพอย่างสงบในวัย 114 ปีปิดตำนานเสือดำผู้ไม่เคยตายจากใจประชาชน ข้อดีของเสือดำ มีอุดมการณ์ไม่ใช่โจรเพราะโลภ มีศีลธรรมกฎระเบียบชัดเจน ช่วยเหลือผู้ยากไร้จริง กลับใจด้วยศรัทธาไม่ใช่เพราะความกลัว ข้อเสียของเสือดำ ยังละเมิดกฎหมาย ใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือ ลูกน้องบางคนแปรพฤติกรรม อาจกลายเป็นแบบอย่างที่เข้าใจผิดในสังคม บทสรุปแห่งตำนาน เขาไม่ใช่นักบุญไม่ใช่คนดีโดยสมบูรณ์แต่คือคนธรรมดาที่ลุกขึ้นยืนในวันที่ไม่มีใครยืนข้างชาวบ้าน เสือดำยังอยู่ในเงาไร่อ้อยในคำสอนที่เปลี่ยนปืนเป็นพุทธคุณในศรัทธาของคนที่ไม่มีใครเคยปกป้อง